สวัสดีครับทุกคนโอมจากช่องโอมเองนะครับ วันนี้โอมพาทุกคนมาเดินตลาดฟิลิปปินส์ วันนี้พาน้องมาด้วยนะข้างหลังน้องนิ่มนะครับ ไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างไป ของที่ขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเบสเลตนะครับมีแว่นก็มีอะไรก็มี แต่จริงๆหน้าผมเบ้าหน้าผมไม่ค่อยเข้ากับแว่นเท่าไหร่นะไปดูร้านนี้ ร้านเนี้ยกระเป๋าอะราคาประมาณ100
Okay.
ผมซื้อบ่อย ที่เห็นนี่คือ100หมดเลยนะทุกคน แล้วก็จะมีใบใหญ่ๆก็อาจจะ ราคาแพงขึ้นไปหน่อยนะประมาณ100 180แล้วก็ร้านส่วนใหญ่นะจะเป็นร้าน ขายพวก เสื้อผ้ามือสองนะครับ50 บาท100อะไรเงี้ย ที่นี่ เขาเรียกว่าตลาดฟิลิปปินส์เพราะว่าคนที่มาเดินนะส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานต่างชาติที่เป็นฟิลิปปินส์นะครับก็มีคนไทยบ้างนะครับแต่ร้านขายส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่เพื่อนเห็นนะ จะเป็นฟิลิปปินส์คนฟิลิปปินส์มาขายแล้วก็คนที่ลูกค้าก็จะเป็นฟิลิปปินส์ด้วยนะครับ ก็เลยเรียกที่นี่ว่าตลาดฟิลิปปินส์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้ามือสองนะครับราคาถูกเอาไว้ใส่ทำงานไว้ใส่เที่ยวก็ได้เลือกดีๆก็มีนะครับสวยๆก็มีมาเดินหาซื้อกันได้นะครับ ตลาดนี้ก็จะเปิดประมาณตั้งแต่8 โมงนะครับจนถึงบ่าย 2ได้
Okay.
This is Philippine food.
ที่สำคัญนะไฮไลท์เลยทุกคนมีร้านของคนไทยด้วยตรงนี้เป็นร้านกล้วยทอดนะกล้วยทอดบ้านเราเลยกล้วยแขก นี่กล้วยแขกเลยทุกคนราคาเริ่มต้นอยู่50 บาท ถัดมาตรงนี้เป็นร้านส้มตำนะครับ ร้านส้มตำ มาสั่งได้แซ่บๆตำปูปลาร้าตำอะไรแต่ผมยังไม่เคยลองนะเพื่อนๆมาลองแล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยว่าเป็นไงอร่อยหรือเปล่า
นี่
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนเป็นไงบ้างครับสนุกไหมเพื่อนๆที่อยู่แถวนี้ก็แวะมาแล้วกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ให้โอมด้วยนะครับไปแล้วครับ